สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านที่มาติดตามรับชมแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะ3นอยในงวดของวันที่ 21 นะคะ เดือนตุลาคม 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันชุดสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ของเมื่อวานนี้หลุดนะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มานะคะเมื่อวานนี้ ก็ของวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ พี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตาม วันนี้นะคะฮานอยน้องเอสได้เด่นไปที่ 4 กับ 1 นะคะพี่ๆได้เด่นไปที่ 4 กับ 1 แล้วก็ 3 นะคะพี่ๆวิ่งลูดที่ 4 ท่านใดชอบนะคะ ก็นำไปเสี่ยงโชคตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอให้ 4 ติดมานะคะพี่ๆ ตัวเน้นนะคะน้องแอดเน้นไปที่ 41 43 41 43 นะคะ แล้วก็ 45 13 นะคะพี่ๆตัวเน้นของเราวันนี้ สำหรับตัวกันนะคะกันไปที่3 32 แล้วก็ 6 4 นะคะพี่ๆตัวกัน 3 ตัววันนี้น้องเอสให้ไปนะคะ 3 4 1 ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้ตัวเด่นมาคู่กันนะคะ เน้นไปที่ 41 43 แล้วก็ 45 นะคะ แล้วก็ 13 นะคะสำหรับตัวกันท่านใดจะนำไปเสี่ยงโชคก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียว 3 4 1 นะคะพี่ๆวันนี้ขอให้ตัวเด่นของเราติดมานะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามแนวทางวันนี้โชคดีรับทรัพย์กันทุกท่านนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ